รื่องราวข่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของกีฬานะครับ ดอกเตอร์บุญมาพันดวงประธานบริษัท พี บี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดนะครับและก็เพิ่นเป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดบึงกาฬ ร่วมเปิดการแข่งขันกีฬาจังหวัดบึงกาฬครับ วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและก็การและก็กีฬาจังหวัดบึงกาฬสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดบึงกาฬนะครับร่วมกับสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ จัดการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดบึงกาฬประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมีการแข่งขันกันหลายชนิดเลยนะครับอันนี้ก็คือท่านประธานนะครับเพิ่นไปเปิดงานอยู่หั่นนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดบึงกาฬนำเด้ครับได้ไปเปิดงานนะครับ แล้วก็มีนักกีฬาร่วมเข้าแข่งขันกันมากมายเลยทีเดียวนะครับเยาวชนนะครับ บึงกาฬของเรานะครับโดยการจัดแข่งขันทั้งเบิดนะครับมีกีฬาอยู่สิบชนิดปุ่นตัวอ่ามีมากมายเลยนะครับกีฬานะอ่าอันนี้เพิ่นเลี้ยงแถวกันนะครับเป็นกีฬาการกิน อ่าไอศครีมมะพร้าว <laughs> เออ นะเพิ่นเอามาแจกนะครับนี่อันนี้ก็คือเซปักตะกร้อนะครับปั๊บโอ้โหนี่แหละครับผู้หญิงเลยครับบ่ธรรมดาครับนี่ครับปึ๊บปึ๊บอ่าเขาจะปีนเน็ตได้ไหมปั๊บปีนเน็ตมาโอ้ฉันรับได้นะครับโอ้โหนะครับตับโอ้โห นะครับสุดยอดจริงๆนะครับพลิกกลับไปอ่าแล้วก็มีกีฬาฟุตซอลแน่นะครับ อ่ากีฬาฟุตซอลกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดน้ำเด้เออมีแบดมินตันมีเปตองนะครับแล้วก็ฟุตบอล แล้วก็ว่ายน้ำมวยสากลสมัครเล่นมื้อนี้นะครับเล่นแล้วก็มีอ่ากรีฑาแล้วก็สนุกเกอร์พร้อมเด้อ่านี่นะครับอันนี้ อันนี้ฟุตบอล วี ไอ พี ครับอ่าแข่งขันกันนะครับยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวพุ่นน่ะโอ้ ยิงลูกนี่ครับว่ามันจะเอาประตูพังไปข้างนึง <laughs> อ่าอันนี้คือกีฬาเปตองนะครับจากทีมงานเยาวชนเขาแข่งขันกันหลายทีมเลยทีเดียวนะครับอันนี้วอลเลย์บอลชายหาดนะครับโตมาเอ้ยบล็อกไว้สักกันส่งมาส่งมาเนี่ยอึบนี่แน่นะครับเรียบร้อยครับลูกหยอดครับอ่านี่นะครับอึบนี่แน่แก้สถานการณ์เรียบร้อยอีกคือกันโอ้โห มีแต่ผู้เก่งๆครับเขาแข่งขันกันมือนี้นะครับกีฬาทุกประเภทเลย ครับอันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับที่ ท่านประธานนะครับดรบุญมาพันดวงประธานบริษัท พี บี Intergroup ประเทศไทยจำกัดนะครับเพิ่นไปเปิด เป็นการแข่งขันกีฬานะครับชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดบึงกาฬ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนะ
สนับสนุนโดย สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิง สูตรล้างหน้า ราคาก้อนละเจ็ดสิบเก้าบาท สูตรถูตัว ราคาก้อนละห้าสิบเก้าบาท